ก็เป็นเนน้อย เนน้อยนะครับ ไปกับหลวงตานะครับ หลวงตาหลวงตาพาไปนอนป่าช้าก็ไปนะครับ ไปในเนน้อย
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกๆท่านนะครับ
มันพาไปนอนถ้ำกับไป
บรรยากาศยามเย็นนะครับเย็นวันนี้นะฮะ ตา ชื่อพญาพุทโธ จะจำวัดที่โรงเรียนบ้านตะเคียนงามครับโรงเรียนบ้านตะเคียนงาม ระยะทางโดยประมาณหนึ่งกิโลเมตรนิดๆครับหนึ่งกิโลเมตรเศษๆก็จะถึงโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับ สาธุบุญนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับ แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกๆท่านนะครับ
ผมไปนอนที่หันสามคืน
ต้องมีสักวันจะทำให้ได้เลยแบบนี้
สาธุสาธุสาธุ
สนับสนุนด้วยนะห้วยบงศูนย์หนึ่ง
บงไม่มีขนาดนี้ก็ทำอยู่นะครับพี่รถเก่าๆข้างๆนะครับ
รับส่งฟรี
ส่งฟรี
ผมอยากทำนะผมอยากทำ
กระสังก็ศูนย์หนึ่งเลย
บ้านห้วยหอครับห้วยหอแล้วก็ไปหนองหอครับ ว่าน่าจะออกมา มันแยกออกมาอย่างตอนนี้ก็คือว่าตาก็ แค่บ้าน บ้าน ตา ขาครับ
ต้องมีสักวันจะทำให้ได้เลยแบบนี้สนับสนุนด้วยนะห้วยบงศูนย์หนึ่ง
สาธุสาธุสาธุบงไม่มีขนาดนี้ก็ทำอยู่นะครับพี่รถเก่าๆข้างๆนะครับ
รับส่งฟรี
ส่งฟรี
ผมอยากทำนะผมอยากทำ
กระสังก็ศูนย์หนึ่งเลย
แล้วก็ไปลงที่บ้านห้วยหอครับห้วยหอแล้วก็ไปหนองหอครับ ว่าน่าจะออกมา มันแยกออกมาอย่างตอนนี้ก็คือว่าตาก็ แค่บ้าน บ้าน ตาครับ ตาขาครับ
โรงเรียนทับนั่งโรงเรียนมัธยมบ้านทับนั่งแต่ข้างหน้าเนี่ยคือโรงเรียนตะเคียนงามโรงเดียว ประมาณแปดเก้าร้อยเมตรข้างหน้า ใช่โรงเรียนแยกระหว่างโรงเรียนมัธยมกับ บ้าน บ้าน เพราะว่า คนเดียวกันนั่นแหละ แต่ช่วงนี้ก็ตามมาตรการ นักเรียนไม่ได้เรียน ทำ บ้าน
มา
สาธุบุญกับทุกทุกท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธจาริกธุดงค์ วันนี้จะไปจำวัดที่ โรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับโรงเรียนบ้านตะเคียนงาม อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา อากาศตอนนี้ค่อนข้างร้อนนะฮะค่อนข้างร้อน
เห็นว่านี่มีมันมันไปทั่วประเทศมากขึ้น แปดมาจาก เริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรมา ก็แม่น้อย
ระนอง
จาบุญชื่นปัญญาวุฒโธธุดงค์เท้าเปล่านะฮะธุดงค์เท้าเปล่า
อย่างคนละนอก เนาะ
จากภูเก็ตมุ่งหน้าสู่
วัด
อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมครับ
คนบ่ตก
หลวงพี่หลวงพี่มาทางไหนเนาะ
แต่ยังบ่เห็นว่าไปเนาะ
อ่า
ยังบ่จักสุด
ฉันข้าวมื้อเดียวครับ
จ้าจ้าจ้า
ครองไตรจีวรผืนเดียวชุดเดียวนะครับ
ในบ้านตะเรา
รถไม่ขึ้นนะครับปัจจัยไม่รับ
ก็ได้ทราบ
นอนไม่มีมุ้งไม่มีกฎนะฮะไม่ใช้หมอนหนุนนะครับ
ตั้งไหนนะครับ
ไปไม่ผม ผมได้ทีได้
คุณแม่ วัดอยู่จังหวัดเลย
ตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับถึงบ้านเหลื่อม ห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร แก้งสนามนางอยู่บนเส้นทางหมายเลขสองสามหกเก้า อนุโมทนาบุญครับอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ
อย่าเด้อ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผลการรับชมเป็นยังไงบ้างนะครับภาพชัดเจนไหม เสียงชัดเจนไหมครับ เพราะตอนนี้จอผมค่อนข้างที่จะดำนะฮะเพราะอากาศมันร้อนนะครับ แอดมินเองมองไม่ค่อยชัดนะฮะกับจอนะฮะจอมันค่อนข้างที่จะดำ
เข้าเข้าครับ ก็ไม่ทราบว่า ตาท่านจะ ไว้เกิน
ยังไม่ถึงนครพนมนะครับยังไม่ใกล้นะฮะเหลือหลายร้อยกิโลอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมาอยู่เลยครับ
ก็มาสกลที่ ก็เข้าไปได้ครับ ถ่ายได้หลายทาง เข้าไป
ชัดมากครับขอบคุณครับชัดมาก
สามารถที่ได้
ภาพชัดเสียงชัดขอบคุณครับ
เพราะว่า ความเยอะ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะครับ
สองคนจาก อย่าวางไว้นะครับ ตลาด
หลวงตาต้องเดินผ่านขอนแก่นนะฮะขอนแก่นสารคาม กาฬสินธุ์สกลนคร แล้วก็นครพนมครับ อีกหลายจังหวัดครับอีกหลายจังหวัดนะครับ ครับใช่ครับหลวงตาเดินเร็วมาก
ผู้สอนเขาเคย รับยาก ตา
อ๋อขอบคุณครับที่ญี่ปุ่นชัดเจน ขอบคุณครับ ญี่ปุ่นอากาศหนาวไหมครับช่วงนี้ ประเทศไทยอากาศเย็นสบายเลยนะครับตอนกลางคืน
อ๋อวัดป่าตาล่าง
เสียงภาพชัดเจนขอบคุณครับภาพชัดเสียงชัด
เดี๋ยวมานะครับ วัดป่าตาล่าง
ขอบคุณครับ
เป็น
สาธุบุญกับทุกๆท่านนะฮะ
อยู่เข้าไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก่นะครับ
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ผมเองแอดมินเองเดินจากภูเก็ตนะฮะมุ่งหน้าสู่นครพนมนะครับเดินตลอด ครับ
เจ้าหนูไม่ธรรมดาที่เดินที่ภูเก็ตเลยเนาะ
โอ้โห
ก็กระดูกเบิก
สุดยอดไหม
สุดยอดคน เป็นใครในโลกนี้
ผ่านบอระบือครับผ่านครับ ไม่ไปทางบึงกาฬนะฮะไม่ไปทางบึงกาฬนะครับไปขอนแก่นเข้า ตัดสารคามนะครับเข้าไปทางกุดลังนะฮะเข้ากุดลัง ไปบอระบือนะฮะ เข้าสารคามนะครับ สารคามร้อยเอ็ดนะฮะผ่านโพนทอง
เลยพักเดือนทุกวันพักตรงนี้
เข้าสู่
พร้อมกัน
มุ่งหน้าสู่จังหวัดสกลนครแล้วก็มุ่งสู่ กุสุมานสกลนครแล้วก็เข้าสู่พลสวรรค์ครับ
เดี๋ยวมี แม่ชีมีคนเรียนภาวนาสมาธิภาวนา
หลวงตาผ่านบ้านไผ่เมื่อไหร่อ๋อ
หลวงพ่อครูไม่ได้เรียน
ตัวนี้ยังบอกไม่ได้นะฮะบอกไม่ได้กำหนดวันไม่ได้นะครับ ติดตามทางเพจทั่วไทยนิวไปเป็นระยะระยะนะฮะ จะแจ้งให้ทราบนะครับไลฟ์สดกันวันหนึ่งหลายๆรอบนะฮะ ถึงไหนแล้วครับ
ภาวนา
ตอนนี้เลยแยกพระทองคำนะครับ มุ่งหน้าสู่บ้านเหลื่อมนะฮะ เส้นทางบ้านเหลื่อมพระทองคำ ขอนแก่นก็ผ่านบ้านเหลื่อมแวงน้อยนะครับแวงน้อยอำเภอคงนะฮะ ตามนี้นะครับสบายดีจากลาวนะครับ
ไม่ชีนะถวายที่ให้
ประเทศลาวบ้านพี่เมืองน้องนะฮะสวัสดีครับ
อ๋อถวายที่ให้หลวงพี่ไก่ ไล่ ตั้งหลายที่ไหนสิบสิบไหน
วสองครับ
ตอนแรก
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
ลูกลูกลูกเป็นลูก สาวเป็นลูก
คณะติดตามติดตามศูนย์หนึ่ง
สอง
วสองข้อความแล้วหรือไม่
สองข้อความครับขณะนี้สถานที่ภายในโรงเรียน บ้านตะเคียนงาม จัดสถานที่เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เสียงรายชัดเจนขอบคุณครับ
การ กั้นเขตแดนเพื่อทำการคัดกรอง แล้วก็จัดเก้าอี้ จัดปูเสื่อ สถานที่ไว้ลงสิ่งของไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อลองกราบอีกครั้งเมื่อปีหกสี่ก็ได้ถวายหลวงตาแล้วหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเจอกันครับที่กาฬสินธุ์นะฮะได้รอถวายอีกนะครับปีนี้รอถวายกันอีกนะครับ
เพิ่มเติมรถตู้ที่จะนำสิ่งของมาลงให้ขับเข้ามาในโรงเรียนได้ตรงเข้ามาตามทางปูน ตรงเข้ามาตามทางปูน เข้าสู่ โรงอาหารลงของในโรงอาหาร ส่วนรถที่ติดตามคันอื่นที่ยังไม่มีของลงให้เลี้ยวซ้ายเข้าประตูแล้วเลี้ยวซ้าย จอดภายในสนามของโรงเรียนเป็น
ปสองข้อความครับ
ทราบ หกกับหนึ่งกับสองกับแปด
ก็สิบห้าครับ เป็นก็คือของน้ำแข็ง เอาแค่ไง เราคือต้องว่าเดี๋ยวมันจะ
ห้วยบงศูนย์หนึ่งรับจบด้วย
ครับผมเจ้า
เข้มขึ้นไปไกลเลย
หลวงตาก็จะไปน่าจะไปเอาโรงพยาบาลไปแล้วก็
เดี๋ยวทั่วไทยนิวจะปล่อยให้ คุณวิเชียงรายบุรีเลี้ย ไลฟ์สดเข้าโรงเรียนนะแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปไลฟ์สดทางช่องยูทูบของทั่วไทยนิว นำเสนอให้พี่น้องประชาชนจากทั่วโลกได้รับชมกัน
วันนี้มีทีวีช่องไหนดูดสัญญาณไปไหมครับ
วันนี้ไม่มีครับทีวียังไม่มีติดต่อเข้ามาแล้ว อ่าวันนี้ไม่มีใครโทรหาบิ๊กบังเลยเดี๋ยวออกอากาศผ่านตู้เย็นไปก่อน
แย่จัง
ออกผ่านแอร์ในรถตู้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ออกทีวีแรงไม่ค่อยมีเลย ต้องขอบคุณนะครับทีวีบางช่องนะฮะทีวีบางช่องที่ดูดสัญญาณภาพของเราไปนะฮะ ขอบคุณนะครับแบ่งปันกันไปนะครับเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาเผยแพร่ เผยแพร่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ถูกครับถูกไม่ผ่านบ้านเหลื่อมไม่ผ่านครับ เดี๋ยวไปสักหน่อยเราจะมุ่งหน้าเข้าแวงน้อยนะฮะ เราอยู่บนเส้นทางนะครับ ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นมาครับยกน้ำยกนมขึ้นมานะครับ สบายดีครับสบายดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะฮะอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ เก้าพรรษาครับ
นี่ไงค่ะคนนั้นนี่
ถอนเท้าก่อนครับถอนเท้านะครับ เจ๊ผู้หญิงอย่าเพิ่งก้มครับเจ๊ผู้เจ๊ผู้หญิงอย่าเพิ่งก้มนะครับ สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ อีกประมาณห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตร เราก็จะถึงโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านตะเคียนงามแล้วนะฮะ หลบนะครับหลบเส้นทางนะครับหลบในเส้นทางด้วยนะครับ ไม่ขวางครับไม่ขวางแต่ ยกครับยกรอถวายเลยนะครับยกรอเลย ยกครับข้าวสารข้าวสารยกขึ้นมาด้วยนะครับยกข้าวสารขึ้นมาด้วยนะครับสาธุครับ
หลวงปู่ขอขอทางหน่อยดิขอเปิดทางหน่อย ขอเปิดทางหน่อยขอเปิดทางนิดนึงขอเปิดทางนิดนึง
วางข้าววางข้าวสารเลยครับข้าวสารกับนมครับ มีข้าวสารตรงนี้ครับปู่
ให้คนตาบอด แยกแยกแยก
ตาบอด
บ้านที่ดง มานะ เออ
โอ้ครับ
จ้าตาไม่เห็นลูกนี่ท่านเอาของมาให้นะ ท่านมาอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละ
โอ้เมตตานะฮะ
ท่านจะเมตตาเคาะหัวนะ อายุมันขวัญยืนนะแม่นะ ขอให้อายุมันขวัญยืน
ห้วยบงศูนย์หนึ่งครับห้วยบงศูนย์หนึ่ง นำน้ำนะครับนำน้ำมาลงที่นี่มาเยอะๆเลยนะฮะนำน้ำดื่มที่นี่เยอะๆเลยนะครับ หนึ่งคันรถครับหนึ่งคันรถลงตรงนี้นะครับหนึ่งคันรถนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยตรงที่ผมอยู่เนี่ย
มองสองแบบ เป็นได้เป็นได้ โอเคลงตัวรูปแบบนี้ดูต่อยกับลงนั้นหมดเลย
ปิกอัพเดียวครับปิกอัพเดียว ผมเอาให้หนึ่งคันรถเลยนะ ครับน้ำเราเยอะครับปู่ อ่าน้ำทั้งหมดลงตรงนี้เลยนะครับหนึ่งคันรถนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเอาให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนครับ
ตัดตัดแค่ตรงนี้นะครับตัดแค่ตรงนี้ให้ให้ให้คุณคุณยายตรงนี้นะครับ อ่าของเว้ข้าวสารข้าวสารข้าวสารให้คุณยายด้วยนะครับ
ข้าวสารส่งพ่อยายตาบอดเลย
ช่วยยกให้คุณยายนะครับ เดี๋ยวจะมีน้ำมาให้อีกหนึ่งคันรถนะครับอีกหนึ่งคันรถปิกอัพนะครับนำน้ำมอบให้อีกหนึ่งคันรถปิกอัพนะครับข้าวสารมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะดูนมดูขนมนมเนยเพิ่มให้อีกนะครับ ยกให้คุณยายเลยนะครับอ่าตรงนี้ยกให้คุณยายเลยนะครับ
ครับเอามาตรงนี้ก่อนครับหนึ่งคันมาตรงนี้ก่อนครับตรงต้นมะขามนี่นะครับ
โรงเรียนบ้านตะเคียนงาม
ห้วยบงหนึ่งดำเนินการถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มด้วยนะครับ
จากมศแปดแปด
มีน้ำ มีน้ำมีนม มีโอวัลตินนะครับ ไปมอบให้คุณยาย
ด้านหน้านี่คือโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะฮะเราอยู่หน้ารั้วโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับกำลัง จะข้ามถนนเข้าโรงเรียนบ้านตะเคียนงามนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะฮะ หลวงตาได้เมตตาคุณยายตาบอดนะฮะตาพิการนะครับ มอบน้ำมอบขนมนมเนยให้นะครับแล้วก็นำน้ำให้อีกหนึ่งคันรถปิกอัพนะครับกำลังดำเนินการกันอยู่นะฮะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญกับทุกๆท่านเลยนะครับ
พี่น้องชาวบ้านตะเคียนงาม
สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับ
บริเวณหน้าโรงเรียนนะครับ
หลบครับหลบหลบ
จะมาไล่กันทำไม หน้าดูตามไล่ ไม่ ป่านดำหน้าคนเดียว นักกูดำหน้าอีก
สามสิบหกจุดสามครับ
อังอย่างนี้บ่
ครับ สามสิบหกจุดสี่ครับ ข้างบนครับครูบาครับสามสิบหกจุดสองครับ
ให้ผมเตรียมที่แล้วครับผมเตรียมที่แล้ว
ตรงนี้ป่ะ ลงครัว
เตรียมที่แล้ว
รถลงครัวนะ ที่เจ้าของลงอะนะ อ๋อครับ ก็เข้าได้แค่ตรงนี้แหละ เลี้ยวเลี้ยวระวังเหลี่ยมล้อระวังเหลี่ยมยาง อ่าหักเลย
ยาวเลยยาวเลย ตรงเลยครับตรงเลยตรงเลย
ตรงตรงตรงขึ้นตรงตรงขึ้นตรงตรง สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับบ่าวถิ่นครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้าง อ๋อครับ ครับ วันนี้น่าจะแตะแตะสามสิบ สุขภาพแข็งแรงแล้วครับแข็งแรงแล้ว ครับ ครับ ครับสาธุครับสาธุนะครับ ข้อเข่าเสื่อม อ๋ออายุจะหกสิบแล้วสิครับเนี่ย โอ้ยผมยี่สิบสี่ นะครับ เอาฝากธนาคารครับ
ก็ก็เรียนนะครับช่วงนี้หลวงพ่อนะครับคงจะพักผ่อนนะครับท่านที่มาแล้วไม่ยังไม่ได้ทันไหว้นะครับ ก็คงจะช่วงประมาณช่วงหกโมง นะครับประมาณหกโมง นะครับหลวงพ่อจะลงมาทำวัด นะครับ ตรงนี้ก็ก็ยัง ทำอะไรไม่ได้นะครับหลวงพ่อกำลังพักผ่อน นะครับ นะครับในบริเวณนี้ต้องเข้มงวดนะครับในส่วนของ โควิดนะครับเราจะต้องคัดกรอง นะครับ ช่วงหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็น
ต้องขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับทุกการติดตามการรับชมนะฮะ
พี่น้องที่ที่มาไม่ทันนะครับ ช่วงหกโมงเย็นมี
ฝากที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันไว้นะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยขอบคุณครับขอบคุณ
ถึงค่อยมากันนะครับหรือก็ท่านใดยังมาจากบ้านไกลก็ก็นั่งรอ นะครับพักผ่อนตามอัธยาศัย นะครับ
เราจะพยายามไลฟ์สดให้ครบทุกวันนะครับทุกทุกขั้นตอนนะฮะขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับผม